แดงๆอ่างๆ ตัวนี้นี่ลูกพ่อใดครับ
ตัวนี้ลูก CY ค่ะ
ลูก CY เด้อครับเด้อ อันใดราคาก็ขายนะครับผู้ใดมักควายใหญ่อีหลีครับพี่น้องต้นแม่ท่านพ่อ2 ปีไหมนี่แม่ ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาพี่น้องครับมื้อนี้บุญชูสิพามาเอางัวงามๆนะครับเด้อที่เห็นอยู่กลางทุ่งนานี่ก็เป็นงัวจากหรรษาฟาร์มนะครับพี่น้องมื้อนี้เพิ่นมีงัวมาให้พี่น้องเลือกชมนี่ก็หลายอยู่ครับทั้งงัวทองงัวสาวแล้วก็ ผู้ใดอยากได้แม่ลูกแล้วก็เป็นซื้อ2ได้3ก็มีให้เลือกอยู่นะครับเด้อน่าจะ2ถึง3คมไม่แน่ใจนะครับอยู่ในบ้านหมดเลยเดี๋ยวจังไปเบิ่งกันนะครับ พิกัดของหรรษาฟาร์มนะครับก็อยู่ที่บ้านเปลือยตำบลหนองโกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามครับถนนที่รถแล่นอยู่นั่นก็ได้ ทางนั้นสารคามนะครับสิไปบรบือครับพี่น้องติดถนนใหญ่นี่แหละครับผมเอากะงวยมีอยู่หลายจุดนะครับเดี๋ยวจังเบิ่งที่ละจุดกันก่อนอื่นก็จะพาไปทักทายกับทางเจ้าของคอกครับสวัสดีครับน้องแตงครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้ก็มีมาฝากกะเอาเฟซใหญ่ก่อนเลยเนาะ
แมนค่ะ
เอาฝากช่องทางการติดต่อนะครับ
เบอร์โทรศัพท์ 063-731-4035 เฟซบุ๊กหรรษาฟาร์มค่ะ ID ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เลยค่ะ
มื้อนี้ลมแห้งๆนะครับบุญชูสิเว้าแห้งจังหน่อยนะเพราะว่าเว้าอยู่ใกล้ๆกันนี่บ่ใครได้ยินกันปานใด
ลมแห้งค่ะ
ไอ้ตัวนี้งัวท้องนี่จักเดือนแล้วครับน้องแตง
โตนี่ท้องได้4 เดือนแล้วค่ะ
ท้อง4 เดือนท้องกับพ่อใดครับ
มาลูกมา ตัวนี้ท้องอเมริกา779จ้ะ
ท้องอเมริกา779ได้4 เดือนนะครับพี่น้องครับลูกแรกบ่นี่
ลูกแรกค่ะหัวสาวท้องแรก
เป็นงัวสาวท้องแรกนะครับพี่น้องครับท้องอเมริกามีใบมีหลอดให้อยู่เนาะ นี่เบิ้งรูปร่างเบิ้งโครงสร้างให้เห็นความสมส่วนตัวนี้นะครับพี่น้องครับ
แมนค่ะ
เอาฟังราคาก่อนครับตัวนี้แตงเปิดที่เท่าไหร่ครับ
49,000 บาทค่ะ
49,000 นะครับพี่น้องตะเกานี่ของแตงนี่ส่งฮอดไสครับอันนี้
ต่อรองได้ ส่งฟรี150 กิโลเมตรค่ะ
ส่งฟรี150 กิโลนะครับพี่น้องครับตัวนี้
ค่ะ
49,000ต่อรองได้แล้วก็เป็นงัวสาวทองแรกนะครับเด้อ นี่นะครับเราที่เบื้องข้างนี่อีกที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเบื้องหน้าก่อน
มาลงมา
เบื้องหน้าเบื้องไหล่ นี่นะครับเบื้องท้ายยางบ่มีปัญหาครับพี่น้องนี่ท้ายใหญ่ๆเราจะเบื้องอีกข้างหนึ่งโอเคนะครับเนาะนี่แหละ
สูง 150
สูง150 ตำหนิบ่มีอย่างเนาะ
แม่นค่ะ บ่มีค่ะ
ตำหนิบ่มีนะครับพี่น้องแล้วก็ผู้ใดหางัวเลี้ยงนี่ก็บุญชูก็จะ confirm ให้นะครับว่าฟาร์มนี่เดี๋ยวเพิ่นดูแลดีนะครับพี่น้องบ่ว่าจะเป็นวัคซีน lumpy skin วัคซีนปากเท้าเปื่อยหรือว่ายาถ่ายพยาธิยาบำรุงมันอยู่นี่เพิ่นเฮ็ดให้ครบนะครับพี่น้องผู้ใดหางัวไปเลี้ยงก็คือเอาไปได้เลี้ยงแบบด้วยความสบายใจเลยพี่น้องครับ 49,000ตัวใหญ่ๆพวกเล็บบ่มีปัญหานะครับเด้อพี่น้อง นี่เอาเบิ้งแผ่นหลังนะครับเนาะดูแผ่นหลัง นี่แผ่นหลังนะครับพี่น้องครับแผ่นหลังทางไทย เอาตัวใหญ่นะครับใส่150ครับผม นี่เด้อเอามาเลือกมาชมเอาตัวจริงสวยนะครับเนาะ นี่เบิ้งมุมนี่นะครับ ตัวที่สองแตงจะเอาตัวไหนครับ
เอาท้องสาวเฮือนค่ะตัวนั้นค่ะ
นี่นะครับเด้อ ตัวนี้ท้องสาวเป็นวัวบดแบบจัดเต็มเลยนะพี่น้องครับ
ค่ะ
อ่ะนี่เด้อ นี่ท้องสาวนะครับเนาะตัวนี้ก็ใส่ใหญ่ขึ้นกันนะครับพี่น้อง นี่นะครับเด้อเดี๋ยวเสียภาพอวยสีเบิ้งครับโอเค อ่ะ ตัวนี้เป็นงัวบดตัวนี้ท้องครับพอได้ครับน้องแตง
โตนี่ท้องแคบ31ค่ะได้6 เดือนแล้ว
ท้อง KF31 ได้6 เดือนนะครับพี่น้องครับ อันนี้ลูกที่ไหนครับนี่
ลูกแรกค่ะ
เป็นวัวลูกแรกเช่นกันนะครับหางยาวลากดินเลยนะพี่น้องเบิ้งมุมนี่ส่วนสูงน้องเขาอยู่เท่าไหร่ครับ
เบียด150จ้ะ
เบียด150นะครับพี่น้องครับเบียด150ดีเบิ้งอีกขางหนึ่งนะครับเนาะ เป็นเบียด150ตัวนี้เป็นวัวที่บดเข้มนะครับวัวแบบนี้จะให้ลูกแดงเข้มนะครับเด้อ
ไส้แดงออกแดงไส้ขาวออกขาวค่ะว่าแบบ
นี่นะครับพี่น้องครับใส่แบบไหนออกแบบนั้นนะครับเนาะตัวนี้ทองก็พอได้กันน้องแตง
แคบ31จ้ะ
เคฟ31พี่น้องตัวนี้ผลงานเคฟ31ถือว่าโดดเด่นเลยนะครับเด้อตัวนี้ ตัวนี้แตงเปิดที่เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้ 43,500 ค่ะ
43,500อันนี้คือว่างัวใส่ใหญ่เฟรมใหญ่เลยเด้อครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะพาเบิ้งแนวหลังพุ่น ไอ้หลังกันยังบดนะครับพี่น้องครับพุ่น
หูหูเชื่องเชื่อง
บดไปพุ่นหูเฉียงเฉียงนะครับเด้อเอาเบิ้งความลึกนะครับพี่น้องครับเบิ้งมุมนี้ ความลึกก็ทางถ่ายเนื้อหน่อยเนื้อหลายเบิ้งเอามุมนี้นะครับนี่ พวกคิดก็สวยๆเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งทางหน้านะครับเนาะ นี่นะครับเด้ออันนี้งัวทองแรกเด้อครับพี่น้องครับบดเข้มนะครับเนาะ นี่เอาหันหน้ามาทางแดดแตงมันถึงจะเบิ้งหน้าชัดๆเดี๋ยวเพิ่งเบิ้งหน้าโอเคนี่นะครับเด้อ
มา ยืนดีๆลูก
นี่นะครับเด้อมาให้เบิ้งความบดนะครับพี่น้องครับ บดบักคักเลยตัวนี้นี่ช่วงไหล่นะครับเนาะ ตำนี้ก็ว่าน่าจะมีอย่างเนาะ
บ่มีค่ะ
ตำนี้ไม่มีนะครับพี่น้องครับ เบิ้งอีกมุมหนึ่งนะครับเนาะตัวใหญ่ๆนี่แหละพี่น้อง ทางถ่ายนะครับเงาหางหน่อยเงาหางใหญ่นะครับตำใด นี่เบิ้งเอานี่เบิ้งถ่ายยาง นี่ โอ้ล้มขักล้มแน่พี่น้อง
โอ้ยมันล้มแท้
นี่นะครับเด้อบดเต็มๆเลย ตัวนี้นะครับเนาะ สองตัวสองเบอร์แหละครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ้ง เบอร์ที่สามอันนี้
สาวหน่อยค่ะ
เบอร์ที่สามเป็นงัวสาวแดงเลยนะครับพี่น้องครับตัวนี้เป็นF2
จ้ะ
ตัวนี้เป็นงัว F2 นะครับเด้อยาวๆเลยตัวนี้นะครับเนาะตัวนี้น้องจักเดือนลูกพอไหนครับ
ได้12 เดือนพอดีลูกแคบ31ค่ะ
กะปีหนึ่งพอดีลูก KF31 เห็นไหมพี่น้องครับ KF31 ไม่ได้ตัวงามๆนะครับสูงร้อยเท่าแต่ง
สูง135บวก
135บวกนะครับพี่น้องครับตัวนี้นี่เป็น F2 นะพี่น้องเด้อสายเลือดกับ 75% นั่นละ ตัวนี้แตงเปิดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้มองเอาเลยค่ะ 49,000
อันนี้คือหม่องเอาเด้อครับพี่น้อง49,000นะครับพี่น้องครับ49,000อันนี้คืองัว F2 นะครับเด้อ งัว F2 ก็จะงัว F อย่างจะได้เปรียบนิดหนึ่งนะครับเนาะสายพัฒนาครับพี่น้อง
หนอกตั้งๆเลย
หนอกตั้งๆนี่เบื้องทางหน้านะครับหนังหนาๆนี่แหละครับผม นี่เด้อเล็บแข้งขาไม่มีปัญหานะครับ นี่ขวัญจับสวยเด้อครับพี่น้องเด้อที่เดกล้องไป หนอกตั้งๆนะครับเนาะ นี่โคนหางเบื้องอีกข้างนึงครับผม นี่โอเค นี่ นะครับเด้อนี่ด้านซ้ายของKF31 นะครับเนาะตัวสวยๆสีแดงเข้มนะครับแล้วก็ลำตัวยาวๆเลยตัวนี้ นี่ลำตัวยาวๆนะครับ หนอกบักใหญ่ นะครับด้านเบื้องหลัง
หนาวัน
นี่เบื้องหน้านี่นะครับพี่น้องครับหน้าหวานๆทรงดีๆเลยนะครับ นี่เอาหางบ่ดอกบ่แซมนะครับ
เห็นคนเมาควายพอดี
อันนี้เมื่อกี้เพิ่นมีคนมาควายด้วยครับเพิ่นญาติมันชู้ขายควายเพิ่นเพิ่นเลยเฝ้าหนี อ่ะนี่นะครับเด้อ เดี๋ยวบัดนี้สิพาไปเบิ่งหมูอยู่ในคอกนะครับพี่น้องครับกะสิมีงัวแม่ลูก
ค่ะ จะเป็นแม่ลูก
ให้เลือกกับงัวท้องอีกอยู่บ้างนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งทางพุ่นครับ
แม่ลูกแม่ท้อง
เอานี่แหละครับพี่น้องบัดนี้กะสิพามาเบิ่งแม่ลูกเทพนะครับเด้ออีกหลายคู่อยู่ครับผม อันนี้ลูกต้องบอกว่าแดงแดงนะครับตัวนี้ผู้ได้หาสีจะจัดอยู่ตัวนี้เลยนะครับเนาะนี่ตัวงามพร้อมนะครับพี่น้องเป็นแม่ลูก F1 F2 นะครับเด้อตัวนี้ลูกของพ่อได้ครับน้องแตงครับ
ลูกเคฟ31จ้ะ
ลูกซับหนึ่งอีกแล้วพี่น้องครับตัวนี้แดงเข้มแดงใหม่จักเดือนละครับ
ได้4-5 เดือนแล้วจ้ะ
4 ถึง 5 เดือนนะครับเพชรเขาให้แล้วตีเป็น F2 นะครับเด้อตัวลูกตัวแม่เพิ่นนี่เป็น F1 นะครับเนาะเดี๋ยวจะพาเบิ่งแม่นะครับพี่น้องครับ วันนี้ตัวแม่นี่เป็น F1 นี่ทับไปหรือท้องไปครับ
แม่เพิ่นผสมนิวสติงได้15-16 มือแล้วล่ะค่ะ
ผสมนิ้วสติงใกล้จะผ่านรอบแล้วพี่น้องครับ15-16 มื้อแม่นี่ลูกที่ใดครับนี่
ลูก2ลูก3ในท้องจ้ะ
ลูกที่3นะครับตัวยืนอยู่เป็นลูกที่
ค่ะ
2แม่สูงเท่าไหร่ครับ
สูงร้อยประมาณ145
145นะครับเด้อตัวนี้เป็นหูสั่นนะครับพี่น้องครับหูสั่นๆเลยนะครับเนาะแล้วก็ทรงลูกสวยพร้อมนะครับ เอาซื้อ2กับถือว่ารุ่น3ครับทับให้แล้ว มาเบิ่งคู่นี้ลูกงามๆนะครับเนาะนี่ เดี๋ยวจะถามราคาให้นะครับได้เบิ่งลูกกันเนาะ นี่แหละหน้าตาลูกเพิ่น
แม่มันทรงลูกเก่งอยู่ค่ะ
ทรงลูกเก่งหางลากดินเลยนะครับตัวเมียเพิ่นนี่
แต่ติดผอมจังหน่อยลูกหีดนมค่ะโคตร
ลูกมันหินนมพี่น้องเอาคู่นี่แตงเปิดเท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้59,500ค่ะ
อันนี้59,500เด้อครับพี่น้องครับ เดี๋ยวจะพาเบิ้งชัดๆบัดนี้พี่น้องครับเบิ้งอีกที่หนึ่งนะครับเนาะ นี่ด้านหน้าของลูกนะครับเนาะ หนังยุ่ยๆย่อยๆเลย แผ่นหลังห้องหลังเอาเบิ้งชัดๆนี่แหละครับผมหูนะครับเด้อทั้งแม่ทั้งลูกนี่แหละครับผม นมโมติงเดี๋ยวสิพาเบิ้งพ่วงหางครับพี่น้อง หางลากดินเลยนะครับเนาะ นี่ เอา เดี๋ยวสิเบิ้งขางซ้ายของแม่ครับอันนี้ นี่นะครับเด้อ
แม่ก็หูหูเด้
แม่เขาหูนะครับพี่น้องครับนี่ นะครับเด้อเบิ้งทาเดินทายางเก่าขาตำหนิบ่มีนะครับเอา59,500ได้คู่นี่งามเด้อครับพี่น้อง59,500นี่ด้านซ้ายของลูกเพิ่นกับบ่ปานบ่ดังหรอกครับผม นี่จัดเลยนะครับเนาะ นี่แหละเดี๋ยวสิพาเบิ้งอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ สวยๆงามๆเลย อ่ะ เดี๋ยวพาเบิ้งด้านซ้ายของลูกเอาตำหนิบ่มีนะครับพี่น้องครับ เบิ้งมุมของ
มีเม็ดข้าวโพด
ตุ้มของแม่บ่
ตัวนี้มีเม็ดข้าวโพดนิดเดียว
โอ้ย
เป็นเม็ดข้าวโพด
นี่นะครับพี่น้องครับเป็นกระโพดอีหลีนะครับเนาะอ่ะนี่ คู่นี้แหละครับเทพๆเดี๋ยวยังมีไอ้บันนี่ซื้อ2ได้3นะครับอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับเนาะเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งกันนะครับเบิ้งมุมนี้เบิ้งมุมของกวาง ลูกเด็ดมากนะครับตัวนี้ เทพๆทั้งนั้นครับเงาหางใหญ่ๆนี่แหละครับผมเอาพูดเลย
นมแม่ดีดีแม่จ้อยจังสิก็ได้
แม่น้ำนมดีบ่ครับว่าสั่นพี่น้อง นี่โอ้โหเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งอีกฝั่งทางนั้นนะครับเด้อเป็นสื่อ2ได้3แม่ลูกคือกันครับพี่น้อง เอาพี่น้องครับปฏิสิมาต่อทางแม่ลูกอยู่ฝั่งทางนี้นะครับพี่น้องกะทางนี้ก็สิเป็นแม่ลูกซื้อ2ได้3เด้อครับเด้อ แล้วก็ผมเห็นสร้างตัวหนึ่งพี่น้องครับให้ท้ายเบิ้งจังหน่อยนี่เถอะนี่ ควายตัวนี้จะได้หน่อยตัวบักใหญ่เลยครับตัวนี้ผู้ใดอยากจะได้มาถามมาเอามาเอวเอานะครับเนาะนี่ เดี๋ยวสิพาเบิ้งงัวครับพี่น้องครับเอาตัวนี้เป็น F1 F2 แล้วก็เป็นหัวโล้นพร้อม อันนี้ลูกพอได้ลูกจักเดือนแล้วครับ
โตนี่ลูกอเมริกา779จ้ะ
อเมริกา779
ได้6 เดือน
ตัวนี้6 เดือนแล้วเด้อพี่น้องครับเฮ็ดเขาให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็เป็น F2 นะครับเนาะ นี่อเมริกา779นะครับเนาะนี่ขอบหูดำๆนี่แหละครับผม เกิดจากแม่ หัวโล้นตัวนี้นะครับเป็นโล้นธรรมชาตินะครับเนาะแม่ท้องพอได้ครับน้องแตง
หัวโล้น ท้องออกฟอร์ดได้4 เดือนแล้วจ้ะ
<coughs> แม่ท้องออกฟอร์ดได้4 เดือนนะครับพี่น้องครับ ออกฟอร์ด4 เดือนเป็นลูกที่ไหนครับของแม่เพิ่น
ลูกแรกจ้ะลูกแรกลูกสอง
ลูกแรกลูกสองในท้องนี่เนาะ
แม่นจ้ะ
อันนี้คือแม่ประกันท้องนะครับพี่น้องเด้อ นี่หน้าตาของแม่เพิ่นแม่นี่ค่อนข้างที่จะอ้างลึกเลยแหละครับพี่น้องครับงูอ่างๆเลยตัวนี้ แม่สูงเท่าไหร่ครับ
แม่สูง140กว่าอยู่จ้ะ
140 กว่าเด้อครับเด้อพี่น้องครับ
143อยู่
นี่เบื้องทางถ่ายเป็น นี่แหละครับพี่น้องครับเงาหางใหญ่ๆนี่แหละ งัวโบดนะครับพี่น้องแต่ว่าแม่ก็เป็นเครื่องอมแต่ว่าให้ลูกงามนะครับเนาะโบดจัดเต็ม เดี๋ยวจะถามราคาคู่นี้ให้ครับซื้อ2ได้3นี่คู่นี้แตงเปิดเท่าไหร่ครับ
59จ้ะ
คู่นี้59,000อันนี้คือแม่ทองเหรอเด้อพี่น้องเด้อ นี่59,000เนาะงามๆเลยเบื้องมุมนี่นะครับ ตำหนิบ่มีนะครับนี่เบื้องทายยางมาดิพี่น้อง การเดินการยางตำหนิบ่มีนะครับเด้อ นี่เบื้องลูกขางนี่นี่59,000ได้ครบใหญ่ๆนี่แหละครับผม เบื้องมุมนี่ให้เห็นชัดๆนะครับเนาะ แม่หัวโล้นย่างอ้างเลยพี่น้องนี่ลูกกระแดงเข้มกับอ้างคือกันนะครับเนาะ นี่เด้อเอาแม่เดินไหนครับสิพาเบื้องแม่มานี่พี่น้อง เดินเดินลูกเดิน นี่เด้อนี่แมงอ้างนี่แหละครับผม59,000นี่จังไดก็คุ้มแล้วตัวครับผม นี่ แม่อ่างๆเลยนะครับเนาะ แม่อ่างๆนะครับ
สำลี
นี่นะครับเด้อดูข้างหน้านะครับ
เอาบัดนี้ย่างน้ำคนรอ
โอ้ยตัวนี้แม่พี่น้องครับมันตัวใหญ่หลีเด้ออย่างน้ำผม นี่บักใหญ่59,000นะครับเด้อพี่น้องครับ เบิ่งมุมไกลๆกว้างๆไว้นี่ตำหนิบ่มีนะครับอย่างที่บอกไปอยู่นี่หายห่วงครับผมเรื่องการรับประกันตำหนิการดูแลเลี้ยงดูนะครับเนาะ หางกระลากดินคือกันครับตัวนี้ก็ได้ อ่ะ
ลูกตั้งข้อหลายค่ะ
นี่เบิ้งเหยียงข้อใส่กันครับนี่เหยียงข้อแม่กับลูกเอาเบิ้งมุมนี่ อ่ะ จะให้เบิ้งขวัญนะครับเบิ้งชัดๆนี่แหละพี่น้อง เอา เดี๋ยวจะพาเบิ้งคูต่อไปครับพี่น้องครับ คูต่อไปกับซื้อ2ได้3คือกันนะครับเด้อ จะเบิ้งมุมกว้างๆให้เบิ้งทายยางนะครับ นี่แหละเอาซื้อ2ได้3นี่ตัวนี้กับลูกงามคือกันครับกับ F1 F2 คือกันแหละครับพี่น้องครับ F1 F2 นะครับเนาะ นี่ลูกแดงเข้มนะครับ ลูกแดงเข้มนะครับเด้อนี่
ใส่แล้วล่ะ
ตัว โอ้ตัวแม่นี่แดงเข้มตัวพี่น้องครับอ้างโผลๆเลย นะครับเนาะแดงเข้ม แดงไม่เลยนะครับเนาะ เดี๋ยวจะพาดูชัดๆ งัวหูหูสุโตครับพี่น้องครับ นี่เด้อ ตัวนี้หูหูเชื่องเชื่อง แดงแดงอ่างๆ ตัวนี้นี่ลูกพ่อใดครับ
ตัวนี้ลูก CY ค่ะ
ลูก CY เด้อครับเด้อ
CY 096ลูกมันได้8
CY จักเดือนแล้วครับนี่
เดือนกว่าจ้ะ
ลูกได้8 เดือนกว่าแม่ท้องจักเดือนแล้วครับ
แม่ท้อง6 เดือนกว่า
อันนี้แม่ท้อง6 เดือนกว่านะครับ CY 096เนาะ
แม่นค่ะ
CY 096 8 เดือนกว่าลูกตัวที่เท่าไหร่ครับในท้อง
ลูก2ในท้องจ้ะ
อันนี้ลูกที่2นะครับลูกแรกนี่ยืนอยู่นี่พี่น้องครับเอาใส่เบื้องหน้าตัวนี้ตัวเต็มดีนะครับตัวนี้ก็ได้
งัวดูกหมู
งัวดูกหมูเลี้ยงพ่จ้อยครับพี่น้องครับหมูนี่ เด้อ นี่นะครับเด้อเอาใส่เบื้องทายยางทาเก้าขานะครับเนาะ เราจะถามราคาให้ดูแดงจึ้งครึ่งครับพี่น้องครับคูนี่ เอา คูนี่นี่แจ้งเปิดเท่าไหร่ครับ
65,000จ้ะ
65,000นะครับพี่น้องครับ65,000นะครับเนาะ65,000ซื้อ2ได้3นี่แหละใหญ่ๆนี่แหละครับพี่น้องครับนี่
ย่างลูกย่าง
แม่สูงเท่าไหร่ครับแตง
แม่สูง140 42อยู่จ้ะ
42 43น่าจะได้เด้อครับพี่น้องครับเป็นงัวโบดนะครับเด้อ
แม่นค่ะ
เป็นงัวโบดนี่แหละหูกินกินนี่แหละครับผม นี่เบื้องหลังยางแตกอ่างๆตัวลึกบักคักนะครับ นี่ เอา นี่นะครับเนาะเห็นชัดไปพี่น้องตำหนิบ่มีเด้อครับ เราสิพาเบื้องลูก F2 ตัวนี้ ลูกก็จะใส่ประมาณ130นะครับเนาะตัวนี้ยาวเด้อครับเด้อลำดีพร้อม เงาหางกับบักใหญ่นะครับเนาะ
ไปแล้วไปยังอีกโอ้ย
นี่นะครับ มันออกมาได้ขนาดรัดไปที่พี่น้องกัน อึ๊บ
นั่น
ไปแล้วนะครับเนาะเอาน่าจะเห็นชัดไปแล้วล่ะพี่น้องครับ ของหันษาฟ้ามือนี่ก็มีแม่ลูกเทียบๆมาให้อยู่3คู่พร้อมกับงัวทองงัวสาวนะครับเนาะ บัดนี้ตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้บ่เปิดจ้ะ
แต่เบิ่งจะเข้าในสนามผู้มาควายใหญ่ๆครับพี่น้องครับตัวนี้สูงกว่าที่144น่าจะได้เด้อครับเด้อ สูงไงอันนี้ควาย พอ2 ปีป่ะนี่
บ่จ้ะสิ้นเดือนธันวาจังสิพอ2
อันนี้บ่ทันพอ2
ปี
ปีนะครับปลายปีจังสิพอ2 ปีบักใหญ่เลยมันลูกพอได้ตั้งแต่
ลูกไอ้อีหยังก่อลูกโชคดีจ้ะอ้วนขี้ดังดำ
โชคดี แม่นตัวน้อยๆตะกี้บ่
แม่นจ้ะสายอุทัย
ใหญ่บักคักพี่น้องตัวนี้คนละโตเลยแหละจำบ่ได้แล้วนะครับเนาะ นี่แต่ไงที่ใส่พอได้ให้เพิ่นก็คิดว่า
คิดว่าสิใส่พอใดพอใดก่อที่จองสิใส่อ่ะ
นี่ตาแต้มแก้มจ้ำ
มันมีอยู่ในใจอยู่แห่งจำซื้อบ่ได้
มีในใจอยู่ ไล่บักกว้างพี่น้องครับสองอ่องชัดเจนเลยล่ะนี่แหละผู้ใดมัก ใหญ่ๆ
ขึ้นรอบนึงแล้วล่ะรอบสองแล้วล่ะ
แข้งขาบักใหญ่ เล็บตีนนี่บักใหญ่เด้อครับเด้อพี่น้อง เบื้องหลัง นี่ นี่แหละครับผู้ใดอยากจะได้ควายเพิ่นมีให้อยู่นะครับเด้ออันนี้ให้ชมซื่อๆนะครับพี่น้อง
มีให้ชม
เห็นว่าเอาไปประกวดนี่เป็นตัวนี้บ่
แมนค่ะ
เออนี่ อันใดราคาก็ขายนะครับผู้ใดมักควายใหญ่อีหลีครับพี่น้องต้นแม่ท่านพ่อ2 ปีไม่ได้ไหมต้องมาเบิ่งตัวจริงเอานะครับเนาะ แข้งขาใหญ่ๆนี่แหละพวงหาง นี่ ถ้าได้ราคาก็ขายมาสั่นพี่น้องครับเอา นี่ ใหญ่ครับ นี่นะครับเด้อเอามาเลือกมาชมมาพี่น้องครับไม่ว่าจะเป็นวัวหรือควาย นะครับ เอาเด็ดเด็ดพี่น้องครับ มื้อนี้ก็แตงกับมีให้ชมประมาณนี้นะครับเนาะ
จ้า
ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ